โอ้กินกันใหญ่ โอ้ใหญ่ทั้งนั้นเลยครับผมนะบอเลือดสูงๆบอแองโกนะครับ บอเลือดสูง ทับด้วยพ่อร้อยครับผม มีแบ่งปันสายพันธุ์นะครับผมทั้งแพะทั้งแกะเป็นเพื่อนพี่น้องเกษตรกรที่ชมทางบ้านที่สนใจ อยากได้แกะไปทำสายพันธุ์อยากได้แพะไปทำสายพันธุ์นะเลี้ยงง่ายๆเลี้ยงแบบยืนโรงเรือนเลี้ยงเพื่อศึกษานะครับผม เป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจ เลี้ยงสร้างอาชีพได้แบบสบายๆนะครับผม โทรมาพูดคุยกันได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง เก้า หก ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง เก้า หก กับผมหน่อยตามไปเบิ่งนะครับผมเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะตัวจริงนะครับผมนี่ ก็เลี้ยงมานานกว่าสี่ปีนะครับผมอยู่ได้แบบสบายๆนะครับ เลี้ยงแบบยืนโรงเรือนนะครับไม่ต้องไปไล่ทุ่งมีกระถินให้กินถึงที่ เช้าเย็นมีหญ้าสับนะครับหรือว่าข้าวโพดสับอยู่ได้ครับ พื้นที่คลองนอนดินนะครับผม ทำความสะอาดทุกวันแบบนี้เพื่อสุขภาพแพะแกะนะครับผมเป็นแนวทางที่เห็นขาวๆเป็นปูนขาวนะปูนขาวโรยครับ เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆ ที่กำลังมองหาอาชีพอยู่ เลี้ยงแบบนี้ใช้ทุนน้อยนะครับ ทุนเรือทุนโรงเรือนน้อยนะ เราเอาทุนมาลงที่ตัวพ่อพันธุ์แพะแกะดีกว่านะครับ อืม แบบนี้ใช้ทุนในการทำโรงเรือนน้อยนะครับ เลี้ยงง่ายครับผม คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ เรามีแบ่งปันสายพันธุ์จำนวนจำกัดนะครับผม ตัวนี้แกะนะครับ คุมด้วยข้อดับเบิลร้อยนะครับผม ผสมคาตาดิน และนี่แบ็คดับเบิลเราคุมข้างนอกเนี่ย แบ็คดับเบิลร้อยนะครับผมดูความหนานะครับผมนี่พ่อพันธุ์แกะนะ เลือดร้อยครับ ไข่เผยดูความหนาครับหางสั้นคุดเลยนะครับ หางโคนใหญ่นะครับนี่นี่นี่ความหนาโอ้โหอ้วนปึ๊กเลยครับ ตอนนี้ถูกผมกระถิน กินตลอดเลยครับอ้วนปุ๊กอยู่ตัวแล้วนะครับ อ่าเพื่อนๆที่สนใจ อยากจะเข้ามาดูนะครับผมนะที่นี่เดิมบางนางบวชสุพรรณบุรีนะครับผมนะ เป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจอยากจะเลี้ยงนะครับ คอมเมนต์มาพูดมาคุยกันได้นะครับผม ถูกใจในวิดีโอคลิปนี้ฝากแชร์ด้วยนะครับนี่ รุ่นรุ่นใช้แกะนะครับ ถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่น่าสนใจนะครับผมเลี้ยงง่ายให้ลูกไว ระยะการตั้งท้องเนี่ยสี่เดือนกับยี่สิบวันไม่เกินห้าเดือนนะครับ ปีหนึ่งสองท้องหรือสองปีสามท้องได้สบายๆนะครับ โอกาสออกลูกแฝดมีสูงนะครับสำหรับแพะก็แฝดตลอดอยู่แล้ว แกะนี่บางตัวแฝดบางตัวไม่แฝดนะครับผมโอกาสแฝดมีน้อยสำหรับแกะ ส่วนแพะนี่แฝดประจำ นี่พ่อพันธุ์เลือดร้อยนะครับผมหนุ่มๆไปแน่นๆ แบ่งปันสายพันธุ์กันนะครับเพื่อน เหลือตัวหนึ่งนะครับผมแบล็คดัปเปอร์นะครับ ลูกของพ่อตัวเมื่อกี้นะครับนี่ หล่อเลยนะครับหล่อเลยนี่ แบ่งปันสายพันธุ์กันนะครับ อ่า สนใจจับจองกันได้นะครับผมนี่ แนวทางนะครับผมเป็นแนวทางเป็นแนวทางทั้งแพะทั้งแกะ แต่หลายท่านบอกเลี้ยงง่ายไหมเลี้ยงยากไหมนะครับผมอย่างที่เห็นนะครับสบายๆครับ